เดี๋ยวมาสำรวจห้องพักกันนะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้อะไร ชั้นวางรองเท้าก่อนเลยนะครับ เอามากี่คู่เนี่ย
สี่คู่พอดี
<laughs> มีอุปกรณ์ครัวให้ด้วยดู
ดีจัง
มีหม้อนะครับ ทำอาหารได้ มีเตา เครื่องครัวครบด้วยจาน อันนี้อะไร ตรงนี้ตำแหน่งคุณเนะ
<laughs>
ล้างจาน
น่ารักจังเลย
<laughs> มีอะไรอีกพาไปดูหน่อย
อ้าว เครื่องซักผ้า
มีเครื่องซักผ้าในห้อง
มีน้ำยามากับตะกร้ามาให้ แล้วก็มีไม้แขวนมาให้ด้วย
ครับ อยู่สามารถอยู่อาศัยได้เลยแบบเต็มที่
มาดูห้องน้ำนะคะ
ห้องนำ
เปิด้ไฟตรงนู้น
มีโซนนั่งเล่นตรงนี้ของผมนะครับ
ตรงนี้เป็นโซฟาเบดได
ทำงาน เตียงนอน
้
ไมโครเวฟ ตู้เย็น
ฮะ
ฮะ เออ กินเลยได้ไหม
เอาเลย
วิ่งกัน อากาศดีมากๆเลยครับ กี่โมงเนี่ย ห้าโมงเย็น มืดแล้ว มืดแล้ว
อากาศเย็นมากแล้วก็แบบบรรยากาศน่าวิ่งมาก ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเดินทางมาถึงก็แบบอยากจะออกไปวิ่งนะคะ ชีวิตดีรันเริ่มขึ้นแล้ว
หนาวเฉย
คือเรามองลงมาจากห้องพักเราแล้วเห็นวิวริมแม่น้ำ
ก็เลยเดี๋ยวลงมาสำรวจซะหน่อยนะ
ก็เลย อยากไปวิ่งมาก
จริงๆก็คือตั้งใจมาที่มามาซ้อมตรงนี้แหละ จะมาวิ่งตรงริมน้ำนะครับ
โอ้
ความเด็กเล่น เดี๋ยวมาสำรวจกันก่อนว่าระยะทางจะ ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เรา จี พี เอส อยู่ ใช่เราน่าจะวิ่งเลนสีแดงตรงนี้นะครับ
ได้
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ก็จะขับตรงนู้น
คือเห็นน้องหมาญี่ปุ่นเต็มเลยตัวเล็กน่ารัก
จอกเบาๆก่อนครับวันนี้ ขานี่แบบ ตึงไปหมดเพราะว่านั่งหย่อนขาทั้งวัน
จริงค่ะ
แล้ววันนี้ก็มืดแล้วนะ มืดเร็วนะครับ เป็นคืนแรกที่มาอยู่ที่นี่ก็ เซิร์ฟเซิร์ฟกันก่อน เส้นทางตรงนี้น่าจะ ไปกลับน่าจะได้ประมาณสักสองโลนะแถวเนี้ย
กำลังดีเลย
กำลังดีนะครับ
ไม่รู้สึกถึงมลพิษเลยนะ อากาศค่อนข้างแห้งค่ะ
เหมือนในหนังสือการ์ตูนเลยเนาะ
<laughs>
คือริมทางริมน้ำแถบเนี้ย เหมือนแบบในเรื่องอะไรสักเรื่องนึงอะ
แบบแหล่งชุมชนนะ
สะพานให้อัดครับ
อัดเนินอีกแล้วเหรอ
ผ่านมาขวาน
อัดเนินอีกแล้วเหรอ หนีไม่พ้นเนินเลย
แม่น้ำนากะนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นแม่น้ำที่กว้าง
กว้างแล้วก็สะอาดมาก
มืดเร็ว มืดเร็วมากครับ วิ่งได้แค่ หนึ่งจุดห้า โล ตอนนี้มืดแล้ว แต่ว่าก็มีไฟนะ ส่องสว่างตามทางนะครับ สามารถที่จะสอบได้ กินอะไรดีวันนี้กู เดี๋ยวต้องไปดูที่ซุปเปอร์นะ
ซุปเปอร์กัน
แล้วก็ไปทำอาหารกันกิน แบบง่ายๆ ตอนเช้าครับ สวัสดีคุณเอ
สวัสดีค่ะโอ้ดูแสงอาทิตย์ไทย
แสงอาทิตย์อุทัย
ดู
เดี๋ยววันนี้จะไปซ้อมกันนะครับ ฮิลรีพีเป็นบ้านที่มีอุปกรณ์การอยู่อาศัยที่ครบครันทั้งเรื่องของการกินการ ซักผ้าทุกอย่างต่อเครื่องที่ฮานอยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็เดินทางมาเรื่อยๆ ครั้งที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับสำหรับที่นี่แล้วก็แต่ว่ามาอยู่ย่านนี้ครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นโซนที่น่าอยู่เลย มีแต่คนญี่ปุ่นนะส่วนมากไม่ค่อยมีคนไทย ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวอะไรเลยนะครับ ในย่านที่ชื่อว่าคาเมอาริ แล้วก็ที่เลือกมาอยู่แถวนี้ก็เพราะว่า มันใกล้ๆกับริมน้ำแล้วก็จะไปซ้อมกันได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้า โอ้ หนาวนะแต่พระอาทิตย์ขึ้นสูงละ city run กันนะครับ ที่โตเกียวช่วง เดือนตุลา ปี สองพันยี่สิบสาม นี้
มีคนวิ่งเยอะเลยค่ะ city run ก็เป็นอีกการท่องเที่ยวหนึ่งที่แบบ คือได้เก็บรายละเอียดเวลาเรามาเที่ยวเนาะ
มาที่เพจหก หกกว่าๆครับเช้านี้
หนึ่งกิโลแล้ว ข้ามทางรถไฟ
เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็เลยเอามาลอง มันเด้งดีมากเลยอะ
<laughs>
โฟม ZoomX ใหม่ๆอะทุกคน
เออ
มันนุ่มเด้งสุดแล้วก็ทำรอบขาได้ดีมาก
เออ
สำหรับ alphafly next percent ทรี นะคะ ใส่สบาย
น่าจะเป็นสนามกอล์ฟนะครับ วิวกว้างมาก
ทางเดินลงไปเป็นเลนจักรยานหรือเปล่า
เออ อะไรอ่ะ มาซ้อม
นั่น
นี่ซ้อมบันไดได้เลยนะ
เป็นเส้นขอบได้ใกล้น้ำมากขึ้น
อ๋อ แต่ไม่เห็นมีใครวิ่งเลยเนาะ เขาวิ่งกันอยู่ข้างบน
เออ
ลงไปดูปะ อ่ะลงไปสักหน่อยแล้วกัน
ก็ได้นะ เพราะว่าด้านล่างไม่ร้อนดีอะ
ลาดยางอย่างดี สมมุติว่าว่าวิ่งยาวเนาะ วิ่งไปทางโน้นแล้วก็ขึ้นไปวิ่งข้างบนบน
โห คือตรงเนี้ย ลองรันดีงามมาก
แน่นอนเลย
แต่ว่าคนญี่ปุ่นก็คือว่าไม่รู้เขากินน้ำตอนไหนกัน
ไม่เห็นมีใครวางขวดน้ำอะไรไปเลย
เวลาวิ่ง ไม่เห็นมีใครวางถือขวดน้ำอะไรเลยนะคะ หรือเขาไปกินที่ตู้กด วัชพืชของเขาอะตามบ้านคนญี่ปุ่นนะมันเหมือนมีดอกด้วยอะ
อ่า
เฮ้ย สนามกอล์ฟทุกคน
อ๋อ สนามกอล์ฟจริงๆด้วยครับ มาปั่นจักรยานมาซ้อมกัน นี่ปั่นจักรยานมาซ้อมกอล์ฟกันตรงนี้ อาจจะโดนลูกกอล์ฟได้นะถ้างั้น
เออ
อยู่บ้านก็ทำกับข้าวกินกันเองนะครับ มีเมนูอะไรที่ทำกันง่ายๆก็อย่าง
แกงกะหรี่
ราม แกงกะหรี่แกงกะหรี่นี่ชัวร์ง่ายมาก แล้วก็ราเมง ใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วมันก็ไม่แพงนะ งบประมาณอะไรต่างๆในการกินนะ คือ
เต้าหู้ถูกมากแล้วมีให้เลือกแบบเยอะมาก
เต้า เออเต้าหู้อ่ะ คนกินมังอ่ะ สบายเลย เพราะว่าพวกเนื้อสัตว์ก็ราคาใกล้เคียงกัน
อ่า
แต่ว่าเต้าหู้อ่ะ
เต้าหู้จะถูกกว่าที่ไทย
แพ็คหนึ่ง ประมาณสามสิบบาท
อืม
ยี่สิบสามสิบบาท
ใหญ่อย่างนี้เลยนะ
แพ็คใหญ่แบบกินสองวันนะถึงจะหมดอะแต่ว่าเราไม่ได้หุงข้าวเองนะครับ เพราะว่าไม่มีหม้อหุงข้าวให้
คือมาอยู่
ก็เลยต้องซื้อข้าวกิน
มาอยู่ญี่ปุ่นแล้วทำตัวเหมือนอยู่บ้านเราอะค่ะ <laughs> แค่ย้ายสถานที่ ก็วิ่งเหมือนเดิม ทำกับข้าวเหมือนเดิม
<laughs> ตรงเนี้ย น่าจะรวมๆแล้วนะ ทั้งข้างบนข้างล่าง น่าจะประมาณห้าโลได้
กว้าง
กว้างแล้วก็ยาว แล้วก็ขนานกันสองเส้นบนกับล่าง
สรุป คนญี่ปุ่นเขาชอบรอบห้าโลเปล่าวะ
เออ
เหมือนรอบ Imperial Palace ก็ห้าโล
ประมาณห้าโลนะครับ คนวิ่งก็เยอะแล้วก็ คนมาเดินเล่นพวกจูงหมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีขนาดนี้เช้าวันธรรมดานะเนี่ย ไม่ใช่วันหยุดนะ
วันศุกร์ แต่ที่ไทยหยุดนะวันนี้ และแบบเงียบสงบมากไม่มี ไม่มีเรือหรือว่าไม่มีคนอะไรเลยตอนนี้
ฝั่งนู้นน่าจะเจอห้องน้ำค่ะ
เซอร์ไพรส์ มีห้องน้ำกับที่รับประทานน้ำดื่ม
นี่เติมน้ำได้
ดื่มน้ำ สาธารณะ
ทุกคนแล้วนี่ดูเป็นตัวอย่าง มีเครื่อง เอ อี ดี อ่ะ
เครื่อง เอ อี ดี ก็มีนะครับ
อ่า
ห้องน้ำชาย อากาศตอนนี้ก็ประมาณสัก สิบ สิบเจ็ดไม่ถึงหรอก
เธอไม่
น่าจะสิบห้าองศานะ แต่เหงื่อก็ซึมนะ วิ่งแป๊บเดียวก็เหงื่อซึมแล้วนะ
เอามา
แต่เหงื่อก็ไม่ค่อยออกเหงื่อก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
แดดจัดเลยอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะไป รับบิบกันด้วยคุณนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดู
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันดูบรรยากาศการรับบิบด้วย